จากดินสู่ดาว ทำไมคนถึงรักอุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี ทั้งประเทศแฟนคลับทั้งประเทศทำไมถึงรักอุ๋งอิ๋งตั้งแต่รุ่นแบเบาะยันคนแก่แปดสิบเก้าสิบ เพราะเหตุใดพี่น้อง พี่น้องก็เคยคนที่เคยติดตามน้องอุ๋งอิ๋งติดตามน้องอุ๋งอิ๋งมาโดยตลอดอยากรู้จริงๆว่ารักน้องอุ๋งอิ๋งที่ตรงไหน ทำไมแต่ละวัน จะไปงานใส จะเฮ็ดอีหยังน้องอุ๋งอิ๋งนี่ก็คือแฟนคลับสิติดตามไปทุกเรื่องราวแล้วก็ทางเพจทาง YouTube Facebook ทางสื่อแต่ละสื่อนี่อยากเฮ็ดข่าวน้องแล้วก็เฮ็ดข่าวน้องก็บ่แม่นว่าบ่ดังเด้พี่น้องขึ้นทุกคลิปอย่างเช่นสาวกุ๊กนี่ได้เอาคลิปน้องมาเว้าเรื่องเล่าแต่ละเรื่องเล่าที่ผ่านมาทั้งเรื่องพวงมาลัยแน่เรื่องวาจาศักดิ์สิทธิ์เรื่องอ่าที่น้องแบบ ให้โชคแฟนคลับแน่จังซี่แหมพี่น้อง มันเป็นอีหยังมันเกิดอีหยังขึ้น ในตัวน้องอุ๋งอิ๋งมีความมหัศจรรย์อะไรผู้ใดสัมผัสน้องอุ๋งอิ๋งได้ถึงอีหยังกับคอมเมนต์ในได้เด้อค่ะพี่น้องคอมเมนต์ได้ค่ะเพราะเฮาเห็นมานี่ เขารักตรงไหนของน้องอิงหรือรักที่ตัวน้องอิงหรือรักที่น้องอิงมีชื่อเสียงก็เลยอยากเข้าหาหรือรักตรงที่น้องให้โชคแล้วก็ถูกบอกหรือจังใด เฮาก็อยากรู้คือกันแต่ว่าแต่ว่าพอเฮาได้สัมผัสสำหรับตัวข่อยพอได้สัมผัสน้องอิงแล้ว ตั้งแต่มื้อน้องเห็นน้องมื้อแรกนี่โอ้ เด็กคนนี้ไม่ธรรมดาจริงๆ ก็คือคิดอะไรอยากพูดอะไรก็พูดตรงนั้นก็คือมีความจริงใจนะพี่น้องสำหรับเฮาได้สัมผัสนะสำหรับตัวเฮา ก็คือ จริงใจ อ่าสื่อมาหลายๆคนนะทีมงานเฮาไปบุกหลังเวทีมาหลายๆคนน้องแบบเหมือนลงมาจากเวทีเสร็จๆก็คือท่านได้กินข้าวท่านได้หยังสื่อมานั่งสัมภาษณ์มานั่งสิรอถามน้องนั่นแหละเฮาก็บ่ฮู้เนาะว่าน้องก็บ่ทันได้กินข้าวน้องพันหิวข้าวบาดนี้บาดนี้พอมานั่งหน้าบูดหน้างอจังซี่พ่อโจก็เลยถามบ่โจก็เลยถามว่าเอ้าเป็นอีหยัง หนูหิวข้าว ทีมงานเฮาก็หัวเราะเลยว่าบ่ได้หัวเราะว่าน้องหิวข้าวว่าหยังเด้หัวเราะความใสซื่อน้องก็คือทุกคนยังไม่ได้ถ่ายอะไรนะหนูหิวข้าว อ่า เราเราก็เลยบอกว่าเอ้าให้น้องไปกินข้าวก่อนไหมให้น้องไปอ่าพักผ่อนอะไรก่อนไหมเดี๋ยวเรารอได้จังซี่แหมแต่ว่าบ่โจว่าบ่บ่เดี๋ยวเพิ่นก็ถามข้าวนึงเพิ่นถามบ่โดนดอกอ่าเพิ่นสัมภาษณ์บ่โดนดอกเดี๋ยวมานั่งให้เพิ่นสัมภาษณ์ก่อนอ่านั่นแหละพอทีนี้น้องก็สัมภาษณ์สัมภาษณ์ไปสัมภาษณ์มาเอ้าพ่อโจ ยามได้สิแล้วหนูหิวข้าวจังซี่นะพี่น้องสาวกุ๊กเคยได้ลงคลิปอยู่มันหลายนาทีแห้งเพราะว่าคนหิวนะพี่น้องเข้าใจคนหิวเราเฮากับแบบโอ้โหน้องแบบ น้องแบบเป็นยังไงเฮาเห็นมื้อนั้นน้องเป็นจังไดปัจจุบันน้องก็เป็นจังซั่น น้องจะอยู่ยังไงน้องจะเป็นตัวของตัวเองอยู่ตลอดเวลาพี่น้องบนเวทีนี่ก็คือร้องเหมือนแบบก็คือน้องมืออาชีพแห้ง เป็นรุ่นเหมือน มืออาชีพทำงานมาหลายสิบปี อ่าเฮ็ดได้เบิดซุแนวเทิงเวทีเทิงหยัง entertain ร้องเพลงได้ทุกแนวทุกอันทางเล่นเว้าหัวนัวม่วนตลกกับเอสทรง เอฟ ซี หน้าเวทีได้เว้าได้เบิดอ่ะพอลงหลังเวทีก็คือเด็กน้อยผู้หนึ่งเฮาก็ได้สัมผัสมาแล้วแต่ว่าพอมีพ่อแม่พี่น้องคนที่ได้สัมผัสน้องน่ะฮักน้อง เพราะอะไรทำไมถึงรักขนาดนี้ แล้วเราเห็นเนาะเวลาถ่ายคลิปน้องไปตะลงตลาดน้องก็คือเก่าเด้แต่งตัวบ้านๆคือเก่า ส่วนมากถ้าน้องจะไม่ทำงานน้องจะแต่งตัวบ้านๆเสื้อยืดอีหลาอุ๋งอิ๋งนั่นแหละเสื้อยืดเพิ่นนั่นแหละเสื้อยืดอันที่เพิ่นเฮ็ดเป็นของให้ เอฟ ซี อะนะเพิ่นก็ใส่แล้วกางเกงขายาวธรรมดาไปแบบธรรมดาเกิบตรงเกิบแตะบ่ได้แต่งหน้าแบบธรรมชาติน่ะแล้วพอทีนี้ไปเฮ็ดงานไปไลฟ์สดเพิ่นก็แต่งอีกผู้หนึ่งแม่นบ่ล่ะพี่น้องเป็นอีกคนหนึ่งแต่ว่าลึกๆในจิตสำนึกของน้องในตัวน้องก็คือเป็นตัวน้องอิ๋งมาแต่ใดอ่ามาแต่ใดแต่ไรติดดินซื้อเสื้อผ้ามือสองไม่จำเป็นว่าต้องซื้อแพงอยู่หรูกินแพงกินได้เบิดซุแนวเฮ็ดโตคือเก่า อ่าที่เฮาเห็นนะหรือว่าแฟนคลับมักน้องหม้องนี้บ่ฮักน้องหม้องนี้ล่ะบ่แล้วก็ น้องสิเว้าอีหยังนี่วาจาน้องเอาเรื่องวาจาศักดิ์สิทธิ์เฮาเห็นหลายคนแล้ว วาจาน้องเวลาจะพูดอะไรเหมือนน้องจะพูดเล่นทุกอย่างเลยนะน้องสิเว้าเล่นมาตลอดนะสิหน้าแบ๊ๆสิพาพ่อโจรวยอ่าหน้าแนวนี้แหละสิพาพ่อโจหาเงินร้อยล้านพันล้าน บัดนี้ก็เฮ็ดได้อีหลีค่ะพี่น้องพาพ่อโจดัง พาพ่อโจแบบแล้วก็เป็นอ่าพรีเซนเตอร์พรีเซนเตอร์น่ะเจ็ดแปดหลักหลักล้านอีกเอาเคยเว้าไว้ว่าเอ้าหน้าแนวนี้แหละสิมีคนมาจ้างหลาไปเป็นพรีเซนเตอร์หลายแสนอ่าค่าตัวแปดแสนผู้เด้จังซี้นะเพิ่นเว้านะแล้วคนอื่นคิดว่าน้องพูดเล่นทุกอย่างที่น้องพูดมาคิดว่าน้องพูดเล่นว่าซั่นเอาไปเอามาเป็นจริงเบิดแล้วก็น้องเคยอ่า เคยถ่ายคลิปคลิปหนึ่งพ่อกานต์ชัยบ่ถ่ายถาม ว่าน้องนั่น อ่าน้องเคยพูดจะอยากพูดให้คนอื่นฟังว่าน้องจะเห็นอะไรล่วงหน้าเห็นล่วงหน้าไว้ก่อนว่าอันนั้นอันนี้เหมือนเคยเกิด จะเกิดขึ้นนะแล้วมันก็เกิดขึ้นจริงล่ะก็บ่เคยบ่อยากเว้าให้ผู้ใดฟังมันคลิปโดนเลยเนาะพี่น้องเนาะล่ะก็บ่อยากเว้าให้ผู้ใดฟังดอกย้านเขาว่างมงาย อ่าน้องอิงเคยเว้าจั่งซี้ย้านเขาว่างมงายก็เลยแบบบ่อยากเว้าให้ผู้ใดฟังก็อยากเว้านี่อยากเว้าให้พ่อฟังนี่มันเป็นจั่งซี้แหมคนเข้าใจน่ะเขาก็เข้าใจถ้าคนสัมผัสได้ในสิ่งลี้ลับหรือความเชื่อว่าเอารู้เหตุการณ์ล่วงหน้ารู้นู่นรู้นี่จั่งซี้นะเขาก็เชื่อแต่บางคนเขาก็บ่เชื่อเขาก็สิว่าโอ๊ยสิมางมงายอิหยังอย่างเช่นล่าสุดเอาบอกพ่อกานต์ชัยว่า จะให้พ่อกานต์ชัยถามเนี่ย จะให้พ่อมีโชคบ่ให้พ่อได้นี่บ่สิให้พ่อสามสิบหกล้านเลย ใจพ่อถือสามสิบหกล้านเลยว่าซั่น อ่าน้องเว้าแค่นี้แล้วแฟนคลับจับจุดตรงนี้ แล้วมันตรงกับป้ายทะเบียนรถพ่อกานต์ชัยตามมาสองงวดงวดก่อนอีก งวดก่อนอีกน้องก็ได้เว้าผู้ใดได้โชคไปตามรถพ่อกานต์ชัยเลยจังซี่ก็ได้โชคกันพี่น้องสาวกุกก็ยังได้งวดนี้สาวกุกน่ะกะเกือบได้เพราะว่าไปซื้อแต่ลอตเตอรี่ซื้อแต่เก้าอ่าหกมันสิหมุนเนาะเลขเก้าก็เลขหกเนาะเก้าสามสามเก้าหกสามสามหก บาทนี้มันออกอ่าข้างบนเนาะพี่น้องลอตเตอรี่มันก็บ่ได้ใต้ดินบ่ได้ซื้อเลยอ่าโชคยังบ่ถึงแต่ว่างวดก่อนนั้นได้งวดก่อนนั้นได้มีโชคกับน้องอุ๋งอิ๋งอยู่นี่แหละพี่น้องให้โชคแฟนคลับหลายหลายก็ดีใจบาดนี้แต่ละแต่ละงวดแต่ละนี่แฟนคลับก็เฮ็ดพวงมาลัยมาให้เนี่ยอย่างเช่นมื้อคืนนี่ เมื่อคืนนี่น้องไปงานเนาะพี่น้องเนาะอ่ามื้อคืนคืนวันที่สิบเก้าน้องไปงานอยู่อำเภอปลวกแดงระยอง มื้อนี้ลามีเสื้อมาขายพร้อมลายเซ็นหลาพ้อกันหน้างานเด้อจ้าพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ระยองที่น้องเอาลงเนาะพี่น้องเนาะอ่าในโพสต์โพสต์นี้ แล้วแฟนคลับก็มาให้พวงมาลัยบักใหญ่ยิ่งใหญ่รวมมาลัยสามหกนี่พี่น้องเห็นบ่ คนถือคนมีโชคนำน้องอิงแบบอย่างหลายไปให้พวงมาลัยพวงมาลัยพวกนี้ก็บ่เป็นแสนบ่ทั้งพอการใช้อีกเอาพอการใช้นี่ก็คือรับเงินหลายแสน ได้โชคได้โชคนำน้อง แล้วก็ได้โชครถเจ้าของนำส่งงานวันนี้ขอบคุณที่เอ็นดูหลาฮักแพงหลาตั้งแต่มื้อแรกจนฮอดมื้อนี้พ่อพ่อแม่แม่ก็ฮักแพงหลาอยู่ตลอดมื้อนี้พ่อพ่อแม่แม่มาให้กำลังใจหลาหลายอีหลีจ้าขอบคุณที่บ่ถิ่มบ่ปะหลามื้อนี้หลามีความสุขอีหลีจ้าขอบคุณผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของหลาขอบคุณโอกาสดีๆจากผู้ใหญ่ใจดีทุกคนที่สนับสนุนหลาขอบคุณพ่อโจแม่นุชย่าสุภาพลุงอำนาจวงสาวน้อยที่มอบโอกาสให้หลาขอบพระคุณพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ที่ฮักแพงหลาแล้วก็แฮชแท็กพี่น้อง เบิ่งเด้อพี่น้องแฮชแท็กพ่อฮักแม่ฮักหลายหลายมาให้กำลังใจพี่พี่พี่มาจบเด้อพี่น้องปื๊ด ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้าเพิ่นว่าเพิ่นก็ได้เอาพวงมาลัยนี่ ลงเนาะนี่รูปนี่ ป๊าดพี่น้อง นี่แหละเฮาก็เลยอยากรู้ว่าแฟนคลับฮักอีหลาหม่องใดมักอีหลาหม่องใดคอมเมนต์บอกเฮาแน่สำหรับสาวกุกนี่ชื่นชมในความเป็นตัวของตัวเองความเก่งความสามารถแล้วก็ความเป็นดินน้องไม่เคยอ่าบ่เคยลืมโต ไม่เคยลืมตัวว่าตัวเองมาจากไหนตัวเองอยู่จุดไหนถึงจะมีได้ทุกวันนี้ความสำเร็จได้ทุกวันนี้ก็เพราะใครน้องไม่เคยลืมเลยน้องก็คือ เสมอต้นเสมอปลายเฮาก็เลยแบบว่าฮักน้อง อ่ารักน้องอุ๋งอิ๋งเพราะเหตุผลนี้แฟนคลับรักน้องอุ๋งอิ๋งเพราะอะไรคอมเมนต์มาได้นะคะแล้วก็มื้อนี้อย่าลืมไปให้กำลังใจน้องอุ๋งอิ๋งมื้อนี้ลาเล่นอยู่ข้างไทยวัสดุเด้อจ้าพ่อพ่อแม่แม่อย่าลืมมาให้กำลังใจหลาเด้อจ้าอยู่อำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองค่ะพี่น้อง ฝนก็ตกมาแล้วฝนตกบ่เซาค่ะพี่น้องโอ้ยอ่ะนี่แหละค่ะพี่น้องคอมเมนต์มาได้เด้อว่าสาวกุ๊กเว้าผิดพลาดหม่องใดนำคอมเมนต์มาได้สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะฝนตกมาแล้วค่ะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ